หากคุณกำลังได้ยินเสียงใครเคาะประตูแบบนี้ ไม่ต้องแปลกใจหรอกครับ เพราะคุณ กำลังเข้าสู่รายการ ก๊อก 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 เอาละฮะตอนนี้เราต่อสายไปหาน้องเอได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะเดี๋ยวเรามาฟังเรื่องนี้เป็นเรื่องที่4กันนะครับ สวัสดีครับน้องเอ
สวัสดีครับพี่เป้
สวัสดีครับ
ครับ
รู้สึกถึงความเปลี่ยนไป
<laughs> เปลี่ยนยังไงพี่เป้
รู้สึกถึงความเปลี่ยนไปรู้สึกว่าเฮ้ย น้องเอไม่ใช่คนเดิม เป็นไงบ้างไปอยู่ ในวัด
ก็ หลอนๆดีฮะ
หมายถึงว่าเกี่ยวกับเรื่องเราถือศีล
ก็ ตอนนี้ก็ รู้สึกว่าใจเย็นลงพี่
อืม
รู้สึกแบบว่า มีสติขึ้น
ครับ
ไม่ว่าจะทำอะไรก็แบบว่ามีความคิดขึ้นเหมือนแบบ
อืม
โตขึ้นนะครับ
อืม นะฮะ โตขึ้นแล้วก็
<laughs> ทุกทีไม่โต
<laughs> นะฮะก็อย่างที่ใครที่ฟังเรื่องของคุณเอมาแล้วก็ติดตามคุณเอมาตั้งแต่แรกเลยนะฮะว่าเกิดอะไรขึ้นกับน้องเอนะฮะ
<laughs>
นะครับจนมาถึงทุกวันนี้นะครับผมก็ บอกตรงๆผมยังไม่เคยเจอตัวจริงแล้วก็ยังไม่ได้เคยพบปะกันแต่มีความรู้สึกว่า เฮ้ยได้คุยกับน้องแล้วก็ อีกใครอีกหลายคนที่เป็นนักเล่าด้วยกันเนี่ยรู้สึกว่า มันเหมือนครอบครัวครอบครัวหนึ่งเลยฮะจริงๆอันนี้เป็นความรู้สึกของผมเลย
ครับ
นะ มันอาจจะใครจะฟังดูว่าผมพูดเวอร์เกินไปก็แล้วแต่นะครับแต่จริงๆมันรู้สึกอย่างนั้นได้จริงๆนะครับ คือ เรา รวมกลุ่มกันมานะครับแล้วก็มี การคุยกันในห้องแชทโดยที่เราไม่รู้จักกันเลยแต่ปรากฏว่าทุกวันนี้นะครับพวกเขาไปรวมตัวกันนะครับไปเฟ้นหาเฮ้ยเอ็งสิเอ็งมาเล่าเลยเอ็งเล่าดี นะมาลอง
<laughs>
เล่าดูเฮ้ย
ครับ
พี่ว่ามันน่ารักอ่ะ <laughs> เออ ใช่ไหม
ครับ
แล้วก็เดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องนี้หมูดิ้นพัน เดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องนี้กันเรื่องนี้น้องเอบอกว่าเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นเร็วๆนี้ที่ผ่านมาสดๆเลย
<laughs>
เกี่ยวกับคุณป้า
ครับสดๆเมื่อวานนี้ครับ เมื่อวานนี้ครับ
เมื่อวานเลยนะ
ครับ
เฮ้ย อ่ะก่อนที่เราจะฟังเรื่องนี้นะฮะทุกคน ก็ อยากให้ฟังคุณเอเล่าเรื่องนี้ฮะ ในแชทก็ดีหรืออะไรก็แล้วแต่นะใช้คำสุภาพสักนิดนึงนะเพราะว่าใครที่ยังไม่รู้นะครับว่าคุณป้าของน้องเอ เสียไปแล้วนะฮะ นะครับแล้วก็ใครที่ยังไม่ฟังเรื่องนี้ ลองย้อนลองไปหาฟังดูได้นะครับเรื่องนี้ เศร้ามากแล้วก็หดหู่มากนะฮะอ่ะน้องเอครับเรื่องนี้เป็นยังไงครับแอบดู
ครับ คือก่อนอื่นเลย ต้องสวัสดีพี่เป้แล้วก็ แอดมินแล้วก็ท่านผู้ฟังทุกท่านด้วยนะครับ
ครับ
คือ ไอ้ก่อนหน้านี้เรื่องนี้ครับ
อืม
มันมีคนเห็นหลายคนครับไอ้สิ่งที่เอจะเล่า เนี่ยครับ
โอ้ยครับ
ก่อนหน้านี้คือมีแม่ชีที่ว่าเคยมาบวชอยู่ด้วยกันมาถือศีลอยู่ด้วยกันเนี่ยครับ ท่านก็เห็นว่ามีคนน่ะเดินย่ำใบไม้อยู่ด้านหลังกุฏิเนี่ย
อืม
ทั้งคืน แล้วก็
ครับ
ส่วนเพื่อนเอที่ว่า มาบวชแก้บน7 วันนี่ก็เห็นเหมือนกันเห็นเป็นว่ามีคนเนี่ย มีมือใหญ่ๆเนี่ยครับโน้มไอ้ต้น
อืม
เขาเรียกว่าอะไรต้นยางนาครับ
ต้นยางโอ้
พี่เป้ลองนึกสภาพต้นยางนาสิครับมันไม่สามารถที่จะโอนเอ็นได้ใช่ไหมครับ เวลาแบบโดนลมแรงๆอะไรนอกจากมีพายุใช่ไหมครับแต่อันเนี้ยมันโอนเอ็นโดยที่ไม่มีลมอะครับพี่
เออ
ครับ
น้องเอเดี๋ยวแป๊บหนึ่งน้องเอโทรจากที่ไหนฮะ
ตอนนี้อยู่ณกุฏิเนี่ยครับ
อันนี้ มันมีเสียงจิ้งหรีด อะไรด้วยใครที่ฟังอยู่ผมไม่ได้เปิดเอฟเฟกต์หรือว่า sound นะฮะ
ครับ นี่เสียงจิ้งหรีดครับ
อ๋อโอเคต่อฮะ
ครับ ครับ เริ่มเรื่องเลยนะครับ
ครับ
คือเรื่องนี้มันก็เป็นเรื่องสั้นๆนะเนาะพี่เนาะ
อืม
คือเมื่อวานเนี่ยคือเอมีอาการป่วยแล้วแบบได้ไปหาหมออย่างเงี้ยพี่
ครับ
กลับมาก็เย็นแล้วพี่ ก็เลยไม่ได้ ขึ้นไปถือศีลกับ พวกแม่ชีที่ว่าเขามาถือศีลกันวันพระเนี่ยครับเลยไม่ได้ไป
อืม ครับ
ก็เลยขออนุญาตพระอาจารย์มานอนพักผ่อนที่กุฏินอนไปสักพักหนึ่งตื่นขึ้นมาตอนเย็นเพราะเสียงโทรศัพท์เพื่อนๆโทรมาตามว่าเอ้ยวันนี้ไม่เข้า stream หรออะไรอย่างเงี้ย
อืมครับ
เห็นเงียบหายไปเลย
อืม
ผมก็เลยเข้าไปหน่อย รายการรู้สึกว่าจะเป็นรายการพุทธาหลอนของคุณป้อมหรือว่าอะไรเงี้ยครับ
อืมอืมครับ
ก็ฟังไป จนจบรายการนะครับก็มีความรู้สึกว่ามันยังนอนไม่หลับนะเนาะก็เลยเอาหนังสือนะครับ
อืม
ลุกขึ้นมาท่องขานนาคเนี่ยครับท่องไปเรื่อยๆ
ครับ
พอท่องไปสักพักหนึ่งเนี่ยครับกำลังจะเอนตัวนอนหลับเนี่ยครับ
อืม
ผมอะ ได้ยินเสียงคนย่ำใบไม้อีกแล้วครับ มาทางด้านหลังกุฏิคือผมจะขอเล่าดีเทล กุฏิที่ผมอยู่คร่าวๆนะครับพี่เป้
อาๆ
กุฏิที่ผมอยู่เนี่ยคือจะเป็น กุฏิปูนผสมไม้ครับและอยู่ติดกับป่าช้าท้ายวัดเลยครับพี่
โอ๊ ยเออๆ
ครับและป่าช้าท้ายวัดเนี่ยก็จะเป็นแบบ ดงยางนาต้นยางนาใหญ่ๆให้พี่เป้นึกภาพดูครับ
อืม ครับ
ครับแล้วก็ถัดไปก็จะเป็นพวกโกฐกระดูกอะไรอย่างเงี้ยครับ ครับไอระหว่างที่เอท่องหนังสือไปสักพักหนึ่งรู้สึกแบบว่าเพลียก็เลยเอนหลังเพื่อที่แบบจะนอน
อา
มันได้ยินเสียงฝีเท้าคนเนี้ยครับ เดินเหยียบย่ำใบไม้มารอบๆกุฏิ
อืม
ผมก็ เอาแล้ว เราสวดมนต์เลยนี่ว่า หรือว่าเราลืมทำอะไรวะเรา
อืม
ไม่ได้นั่งสมาธิหรอ ก็นั่งนะ ยังไง ก็เลยตัดสินใจโอเควันนี้แหละเป็นไงเป็นกัน จะแอบดูให้มันรู้แล้วรู้รอดไป
อืม
จะดูซิว่าไอ้สิ่งเนี้ยมันคืออะไร
ครับ
ผมก็เลย ค่อยๆ คือกุฏิผมมันจะเป็นซี่ไม้อะครับผมก็ค่อยๆแง้มตามองลอดตามเสียงนั่นไปอะครับ
อืม
ปรากฏว่า มันเป็นเสียงฝีเท้าคนนะครับเดินย่ำมาแต่ว่ามองไม่เห็นตัวครับพี่เป้
อืม
ผมพยายามมองเท่าไหร่ก็มองไม่เห็นตัวอะ ผมว่ามันคืออะไรวะ
ครับ
ผมอุทานในใจอย่างเงี้ยครับ ก็เลยเปิดประตูเนี่ยครับ เปิดประตูกุฏิแล้วออกไป เดินดู
โอ๊ย
รอบๆก็ปรากฏว่ามันไม่มีอะไรครับนอกจากความมืดแล้วก็ พวกแม่ชีที่นอนอยู่บนศาลาก็คือแบบว่าหลับกันหมดแล้ว
อืม
โอเคไม่มีอะไรกลับมานอนต่อ
อืม
พอนอนไปสักพักหนึ่งก็ มีมาอีกแล้วครับเป็นเสียงย่ำใบไม้
ครับ
คราวนี้ครับผมก็เลยตัดสินใจโอเคเป็นไงเป็นกันปิดไฟในกุฏิให้หมด
อา
แล้วเดี๋ยวเรา จะได้เห็นข้างนอกชัดกว่าเดิม <coughs> ผมก็เลยใช้ตาเนี่ยครับ แง้มกลับไป รูเดิมเนี่ยครับที่อยู่บนหัวเตียงผมเนี่ยครับซอกไม้
อื มๆๆๆครับ
ปรากฏว่าเป็นรูปร่างของคุณป้าผมครับ
โอ้เอ
ครับแกกำลังเอามือป้องหน้าเนี่ยครับ พี่
เออ
ป้องหน้าแล้วมองลอดมาทางหน้าต่างครับ
โอ้โฮ
เป็นรูปร่างของป้าแต่ว่าเป็นรูปร่างปกติแกใส่เสื้อสีดำๆครับใส่ผ้าถุง
โอ๊ยขนลุกอะอืม
แกเดินวนไปวนมาเนี่ยครับ เดินวนไปวนมาสักพักหนึ่งเลยครับผมว่าโอ้ ไอ้จังหวะนั้นคือแบบเป็นจังหวะที่แบบ
อุ๊ย
นรกจริงๆผมบอกเลยคือแบบ ใจมันเต้นแบบว่า รัวๆรัวๆเหมือนแบบเราจะเป็นลมอ่ะพี่
อืม ครับ
ครับก็เลย กลับมานั่งควบคุมสติ ก็ยังไม่หยุดครับพี่ยังไม่เงียบหายไป ก็ยังมีเสียงเดินย่ำใบไม้อยู่อย่างนั้นน่ะ
อืม
ตลอดเกือบ เกือบจนถึงประมาณ ตี 3จะตี 4ได้เนี่ยครับ แกก็เดินอยู่อย่างนั้นนะครับ
ครับ
ผมก็เลย โอเค ตัดสินใจมองผ่านลอดช่องไปอีกรอบหนึ่งคราวนี้ครับพี่
อืม ทำไมอะ
ผมแทบช็อก
โอ้ย
หงายหลังเลยพี่คือตาประสานตาแกเลยครับ
ยังไง
แกเอาหน้ามาแนบที่รูนั้นพอดีเลยครับรูที่ผมกำลังแอบดูเนี่ยครับ
โอ้ยเอ โอ้ย
ผมนี่หงายหลังไปเลยนะครับคือแบบโอ้มันตกใจมากตอนนั้นคือไม่รู้ว่าเขาเห็นผมหรือเปล่าสักพักหนึ่งผมได้ยินเสียงแบบว่าเหมือนตัวอะไร ใหญ่ๆอะครับมันโน้มกิ่งไอ้เนี่ย
อืมอืม
กิ่งยางนาครับ
ยางนาเออ
ครับเสียงก้านมันดังมันลั่นอ่ะพี่แปะแปะแปะเปี้ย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 อย่างเงี้ยพี่
อืม โอ้ยครับ
มันลั่นวูบไปผมก็เลยแบบ แง้มหน้าต่างอ่ะค่อยๆชะเง้อหน้าออกไปพี่ปรากฏมันเป็นมือใหญ่ๆอะครับ
โอ
ค่อยๆโน้ม้กิ่งยางนาพี่
ย ครับ
เอ็นจนแบบ เอ็นโน้มตามไอ้สิ่งที่เดินเข้าไป
อื
ในดงยางอะครับ
ม
ปรากฏว่าเป็นร่างอสุรกายของ คุณป้าผมเนี่ยครับ แกเดินกลับไปอะครับช่วงประมาณ ตี 5กว่าๆ
น่ากลัวจังเลย
ผมก็ โอ้โห มัน คือเขาห่วงอะไรป่ะเนาะ
ครับ
หรือว่าเขาไม่ได้รับบุญที่เราทำให้เพราะว่าเราทำให้ตลอด ก่อนหน้านี้แม่ชีก็เห็น ใครๆก็เห็นหรือว่าอ๋อ วันนี้วันพระ
อืม
ครับเมื่อวานคือวันพระผมลืมนึกไปอ๋อเมื่อวานคือวันพระนี่เอง ถึงได้เห็นรูปร่างของท่านออกมาก็เลยว่าโอเคเดี๋ยว
ครับ
ทำบุญกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลไปให้พอเช้ามาผมก็ ทำอย่างเดิมครับคือ อุทิศส่วนกุศลไปให้ท่านแล้วก็ แผ่เมตตาอะไรไปให้พวกสัมภเวสี ที่ว่าผมเห็นในช่วงเวลาที่ว่าผมบวชอยู่เนี่ยครับ
ครับ
คือในระยะเวลาผมบวชเนี่ยโหผมเจออะไรที่แบบว่าเหตุการณ์ที่มันแบบว่า น่ากลัว
อืม
น่ากลัวคือแบบ ในกุฏิหลังเนี้ยที่ผมอยู่เนี่ย
อืม
มีทั้งคนตายก่อนหน้านี้ก็มีทั้ง
คน
โอ้โหที่อยู่หัวเตียงผมนี่ก็เป็นเสาที่ถูกสะกดไว้
คนตายที่อยู่ในกุฏิเนี่ยเหรอ
ครับเป็น
อุ้ย
เหมือนคนสติไม่ดีครับเมื่อก่อนเขาก็เป็นคนปกติธรรมดาเนี่ยครับแต่เขาไปเล่นของแล้วเหมือนแบบว่าของมันเข้าตัวแล้วแบบว่าเขาสติไม่ดีบวกกับเขาแบบว่าไงอะ
อืม
เขาเป็นคนที่แบบกินเหล้าเมายาด้วยครับ
ครับ
แล้วก็เลยแบบว่าเสียชีวิต ลื่นล้มเสียชีวิตในห้องน้ำเนี่ยครับผมก็ได้มีการเห็น ร่างของแกบ้างปรากฏให้เห็นบ้างเนี่ยครับ
อือหือ
ส่วนไอ้เสาบนหัวนอนเนี่ยครับก็เป็น เหมือนเป็นแบบว่าเขามาสะกดไว้อย่างเงี้ยครับ คนตายนะครับมาสะกดไว้ครับ
อืม โอ้ยแล้ว
ก็
ครับ
เรื่องก็ประมาณนี้ครับพี่เดี๋ยวถ้าไอ
อุ้ยแล้วเอ เออ
เรื่อง ดีเทลที่แบบว่าเรื่องที่เป็นเกี่ยวกับกุฏิ
อืมอืม
แล้วก็เกี่ยวกับต้นเสาเนี้ยเดี๋ยวยังไง ถ้าวันพุธพฤหัสหน้าเดี๋ยวผมจะนำไปเล่าในรายการของพี่เนตร ว่าผม จะขออุบอิบไว้ก่อนเดี๋ยวยังไงแล้วเดี๋ยวผมมาเล่าให้ฟังครับ
ได้ได้ฮะ โอ้ยเอถามแล้วเอเล่าในกุฏิเนี่ยเอถามจริงเอก็รู้อยู่แล้วอะว่า กุฏิเนี่ยมีที่มามีประวัติอะไรยังไงอะเอไม่กลัวเหรอ
คือถามว่ามันกลัวไหมฮะมันกลั
เออ
วจนมันชินแล้วพี่เป้ ว่าหนึ่ง
โอ้ย
เราเข้ามาเพื่อรักษาศีลถูกต้องไหมครับ
ครับครับ
แต่ถ้าเราอยู่ไม่ได้เราก็ทำอย่างที่ใจหวังไม่ได้ถูกต้องไหมครับ
อืม ถูกครับ
ครับ
อืม
ผมก็เลยโอเคในเมื่อเขามาแล้วเราก็ให้แค่นั้นมันคือจบ ก็เหมือนกับการมาขอ แต่เราไม่ได้แลกเปลี่ยนถูกต้องไหมฮะ
อืม
ครับเราก็มีหน้าที่ที่จะทำได้แค่คืออุทิศส่วนกุศลให้ไปให้ถึงจะถึงหรือไม่ถึงแล้วแต่เราทำในหน้าที่ที่เรา
อืม
ทำอยู่ทุกวันเนี้ย
อืม
ให้ดีพอแค่นั้นนะครับ
ครับ โอ้ย
เพราะว่าผมคิดว่า คนเราเนี่ยมันยังไงอะอย่างที่เคยบอกอะเนาะ
อืม
คือ การจะเกิดเป็นมนุษย์นี่มันก็เกิดได้ยากนะครับพี่
ครับ
เพราะเราไม่รู้ว่าชาติหน้าเนี่ยเราตายไปเราจะได้เกิดเป็นตัวอะไรถูกต้องไหมครับ
ถูกฮะ
ครับเพราะฉะนั้นไอ้ เวลาเนี่ยเวลาที่เหลือเนี่ยคือเรามัน สร้างไปเถอะไอ้ความดีเราทำไปเถอะ
อืม
ถึงมันจะเป็นเล็กๆน้อยๆใครจะมองไม่เห็นก็แล้วแต่เราทำเรารู้ตัวเรารู้ตัวว่าเราทำ อย่างน้อยผีเปรตสัมภเวสีเทวดาเขาย่อมรู้ถูกต้องไหมครับ
ครับ
เรามันสร้างไปครับ กุศลเนี้ยครับมันจะนำพาให้เราไป พบเจอแต่สิ่งที่ดีถูกต้องไหมครับ
ถูก
ขนาดเราตายไปความดีคนก็ยังสรรเสริญความดีเราถูกต้องไหมครับ
ครับ
ครับผม
เออนะ
เรื่องก็มีประมาณนี้ครับพี่เป้
โอ้ยสง คือเรื่องเดี๋ยวก่อนนะเอาเรื่องคุณป้าก่อนนะ คือ จากเหตุการณ์ตั้งแต่แรกเลยนะตอนที่คุณป้ายังอยู่จนเสียชีวิต แล้วก็จนทุกวันเนี้ย จากความกลัวพี่เชื่อว่า โอเคมันก็ยังน่ากลัวอยู่เพราะว่าเขามาในรูปลักษณะแบบนั้นนะแต่พี่เชื่อว่าความสงสารมันมากกว่าความกลัวเอ
ครับ ครับ
สงสารแกเนาะ นะ
ครับ
คือมาเป็นลักษณะของสุรกายอืม
คือ ผมยังไงอะ คือผม คือผมทำใจได้เกือบ 100% แล้วพี่ มันแข็งแรงขึ้นเยอะแล้วคือเรามีหน้าที่อย่างเดียวคือเราแค่ ทำในสิ่งที่เราต้องทำ ต้องทำให้เขาแค่นั้นนะครับ ที่เราสัญญาไว้ครับ
โอ้ย ครับ คือพี่ไม่รู้นะว่าน้องเอ จะทำใจได้แค่ไหนนะขนาดพี่เป็นคนฟังนะ พี่เป็นคนฟังแล้วก็ พี่ยังรู้สึกว่า พี่ยังทำใจไม่ได้เลยกับเรื่องเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเพราะว่า มัน มันน่ากลัวแล้วก็มันก็น่าสงสารไปด้วยมันหดหู่มันหลายอย่างเอ นะแต่
ครับ มัน
ยังไงก็ เอได้ทำตรงนี้แล้วนะ
ครับ
อีกต่อไปถ้าเอได้เข้าไปอยู่ได้เต็มรูปแบบ พี่ว่าก็คง
ครับ
ไม่ได้มานั่งเล่าแบบนี้เพราะว่าอาจจะไม่เหมาะสม นะ
ครับ
ในช่วงนี้ก็ ถ้ายังไงนะเอนะก็ขอ ให้สิ่งที่เอทำตรงเนี้ย ส่งไปถึงคุณป้า จะได้หรือไม่ได้ก็
ครับ
แล้วแต่นะ แต่พี่เชื่อว่า
ครับผม
เขารับรู้แหละเขารับรู้ได้เพราะว่าเขามาหาเรา
ใช่เพราะว่า
อืม
ก่อนหน้านี้ครับที่ว่ามีแม่ที่ผมเข้ามาในวัดครั้งแรกเลยเนี่ย คือเพื่อน วันนั้นน่ะผมรู้สึกว่าผมกำลังนอนอยู่ แล้วเพื่อนผมอะที่ว่าเป็นแม่ชีอะเขามาเคาะประตูเรียกบอกนาคเปิดประตูให้หน่อย
อืม โอ้ย
เปิดประตูให้หน่อย
ครับ
กลัวไม่ไหวแล้วบอกมีอะไรโยมีอะไรแม่ชี
อืมอืม
แบบนี้ เขาบอกเนี่ย ฉันเจอใครก็ไม่รู้อะ
อืม
เดินเหยียบย่ำใบไม้เนี่ยอยู่ข้างหลังกุฏิฉัน้นะออกไปดูให้หน่อยสิ
โอ
บอก จะบ้าเหรอแม่ชี หลอนไปเองหรือเปล่า เนี่ยฉันไม่กล้าอาบน้ำเลยไปเฝ้าฉันหน่อยผมก็โอเคตัดสินใจไปเฝ้า ก็ไม่มีอะไรครับ ก็กลับมานอนสักพักหนึ่ง
อืม
คราวนี้ แม่ชีมาอีกแล้วครับรอบที่สองคราวนี้ไม่ได้มาแค่รูปเดียวครับแม่ชี
อืม
มากัน 5-6 รูปเลยครับ
โอ้ย เออ
เต็มหน้ากุฏิผมเลยมาเคาะบอกไม่ไหวแล้วนาคไปบอกให้หลวงพ่อเปิดศาลาการประเรียนดิฉันนอนกันไม่ได้เลยเจ้าค่ะ
โอ้โห
คือมาเดินย่ำใบไม้ตลอดเวลาเลยและฉันนี่คือ
อืม น่ากลัวว่ะ
หันไปเห็นว่ามีคนน่ะกำลังน่ะ มีตัวอะไรก็ไม่รู้ว่ามันใช้มือใหญ่ๆกำลังโน้มไอ้เนี่ย
ยางนา
โน้มกิ่งยางนาเนี่ย
อืม
จนโอนเอ็นไปอะนาคฉันนอนไม่ได้จริงๆก็เลยย้ายขึ้นไปนอนบนศาลาผมก็ไปเปิดศาลาให้เขานอนกัน
อืม
คือโห
อืม
เยอะครับ
อืม
คือช่วงวันพระวันโกนนี่คือแบบ คนมาถือศีลจะเจอบ่อยมากนั่งสมาธิก็เจอออกไปเดินจงกรมก็เจอ
อืม
ส่วนผมเนี่ยหนักเลยผมเจอบ่อยเจอบ่อยเจอจนแบบว่าโอเคชินละ มีเมื่อคืนเนี่ยตัดสินใจ แอบดู ให้แน่ชัดเลยว่ามันคือสิ่งอะไรกันแน่
อืม
ก็ปรากฏว่าเป็นท่านจริงท่าน เข้าใจแหละเลี้ยงมาตั้งแต่เด็กๆก็คงเป็นห่วงเป็นธรรมดาผมก็
อืม อืมครับ
มีหน้าที่อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้ คือจะได้รับ น้อยหรือมากก็ ขอให้ได้รับ
อืม
เพราะว่าเราตั้งใจทำเต็มที่แล้วและจะตั้งใจทำเท่าที่เราทำได้ครับ
ดีฮะนะครับก็อย่างนี้บอกฮะเขาอาจจะคุณป้าอาจจะได้รับหรืออาจจะไม่ได้รับเลยหรืออาจจะนิดน้อยแต่ สิ่งที่เราทำนั่นคือความสบายใจแล้วก็ เป็นสิ่งที่เราตั้งใจเอาไว้ด้วยโอ้ยคุณเอ
ครับผม
นะฮะก็
ครับ
เดี๋ยว หลังจากนี้นะครับถ้า เข้าไปบวชเป็นเต็มเต็มเต็ม steam แล้วเต็มตัวแล้วนะครับเข้าไปอยู่ในนั้นพี่ยังไงก็ ทักมาบอกสักนิดนึงนะพี่จะได้ไม่ไปรบกวน
ครับตอนนี้ก็เต็มตัวอยู่แล้วครับแต่ว่าขอพระอาจารย์มาเล่าครับถามว่า
เออ อืม
ถ้าผมถือศีลแปดเนี่ยเป็นนาคเนี่ยโกนหัวเนี่ย
อืม
คือสามารถมาเล่าได้ไหมครับพระอาจารย์บอกเล่าได้สิเราเล่าเป็นธรรมทานเราไม่ได้เล่าในเรื่องที่มันเกินจริงแต่ถ้าเรื่องที่มันเกินจริงและไม่เหมาะสมอะไรที่มันเล่าออกไป
อืม ครับ อืม
ก็ย้อนแย้งกับตนก็ไม่ควรเล่า
อืมครับ
ผมก็ได้ปรึกษาก่อนหน้านี้แล้วครับ
ได้ฮะโอเค นะฮะแล้วก็ นี่ก็ห้าทุ่มครึ่งแล้วแล้วก็เสียงบรรยากาศรอบข้าง จิ้งหรีดเรไรเอยแถมยังมีสุนัขบางครั้งมีเห่า ด้วย
ครับ
โหได้บรรยากาศมากแล้วก็นึกถึงภาพออกเลยโอ้โหมันได้ คือมันได้ทั้งเรื่องเล่าแล้วก็บรรยากาศ รวมไปด้วยเอมันเลยน่ากลัวไง โอ้พี่เป็นคนจินตนาการลึกล้ำมากมายพี่เห็นภาพ
ครับ <laughs>
อืมโอเคได้แล้วก็ สุดท้ายนี้ก่อนที่จะวางยังไงก็ ดูแลรักษาสุขภาพเป็นเอนะ ฮัลโหล ฮัลโหล น้องเอ น้องเอ เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นน้องเอ ฮัลโหล เออย่าทิ้งพี่ไปเอ เฮ้ยเกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงเกิดอะไรขึ้นอ่ะเอหาย เกิดอะไรขึ้นอ่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงขอต่อไปใหม่ข้องใจ ยังไม่ได้กล่าวลาอะไรกันเลย โอ้แล้วต่อสายหาน้องเอไม่ได้ด้วย เอ โอ้ย
อ๋อ
เอเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
โทษทีครับจู่ๆมันตัดไปเฉยเลยครับผมก็ตกใจเหมือนกัน
เออเออ พี่คุยคนเดียว เออ
<sighs>
ไม่มีอะไรนะ
หัวใจเต้นเลยพี่ ไม่ไม่ไม่ผม กำลัง
อืม
เดินตามไอ้ที่หมามันเห่าไง
โอเคโอเค
ผมจะไปไล่มันแล้วคราวนี้จู่ๆมือถือมันตัดไปผมก็ตกใจเนาะ
อืมอืม ตกใจฮะยังคุยกันอยู่ๆก็เสียงก็เงียบหายไปโอเค
ครับ
ไม่มีอะไรก็ดีแล้วเองั้นก็สุดท้ายนี่
อ่า
<laughs> ดูแลรักษาสุขภาพด้วยขอบคุณมากที่เอาเรื่องนี้มาเล่าให้เราฟังนะ
ครับ ครับขอบคุณพี่เป้เช่นกันครับ
โอ้ ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับคุณเอ
ครับสวัสดีครับ